ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ ผลงานจากการประกวดคลิปสั้นหนูได้ธรรม 2567 ในหัวข้อ การให้ข้อคิดธรรมะในชีวิตประจำวันภายใต้งานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขปีที่ 3 ผลงานทัณฑ์บนจากทีมจอดฟิล์มเป็นเรื่องราวของการมองคนอื่นในมิติเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปไม่ใช่การตำหนิแต่เป็นการเพ่งโทษจ้องจับผิด หรือเห็นความผิดของผู้อื่นโดยไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้อง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นั่นไงกนกพรลืมปิดไฟ ครูขากนกพรออกจากห้องเป็นคนสุดท้ายลืมปิดไฟอีกแล้วค่ะ
ฮะมันเป็นอย่างนั้นหรือ เธอเอาใบทัณฑ์บนนี้ไปให้เพื่อนนะ แล้วให้เพื่อนเธอเขียนความผิดมาซะ
ทำไมมีสองใบคะครู แค่กนกพรคนเดียวเองค่ะ
หลังจากกนกพรกลับไปแล้วเนี่ย หนูได้เข้าไปปิดไฟหรือเปล่า
ตายสิ ฉันก็ไม่ได้ปิดไฟ ฉันไม่เหตุใด ท่านมองดูผงขี้เลื่อยในตาของพี่น้อง แต่ไม่ใส่ใจไม้ทั้งท่อนในตาของท่านเอง
คนทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดกันได้ ถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เรื่องราวที่มีแต่ข้อผิดพลาดก็เบาบางลง แถมยังมีมิตรภาพดีๆกลับมาอีกด้วย